สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เขาคิดว่าคุณไปไม่ถึง แต่คุณไปไกลกว่ามาก ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ Strength นะคะใบแรกเลย Seven of Swords กล้าหาญ โอ้ my god กล้าหาญเข้มแข็ง Nine of Cups นะคะ High Priestess โอ้ Empress พลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ ปิดท้ายด้วย Ten of Swords โอเค คุณดูเหมือนจะเป็นม้ามืด เป็น เป็นอะไรที่คนไม่ค่อย ไม่ค่อยนึกถึงเป็นตัวเลือกแรกๆ หมายความว่า part ที่คนรู้จักคุณน่ะ น่าจะเป็นแบบ ดู ถ้าเป็นผู้หญิงอะเนาะ ดูเป็นสายหวาน สายแบ๊วอะ ดูจะไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าว ดูจะ ดูจะนิ่งๆ ดูจะเรียบๆ เหมือนจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตค่อนข้างเรียบง่าย ไม่ ไม่ได้หวือหวาอะไร คือดูไม่ออกเลยอะว่าถ้า ถ้าคนอย่างคุณไปเจอปัญหาหรือไป ไปเจออะไรในชีวิตอะ จะพลิกสถานการณ์หรือว่าจะเอาตัวรอดจากสิ่งสิ่งนั้นได้ยังไง มันดูแบบ feel angel มากอะ feel นางฟ้า นางฟ้าผู้ใจดี feel เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นอะไรอะ Snow White อะไรประมาณนี้ไหม แบบดูแบ๊วแบ๊ว ดูเรียบร้อย จะรอดไหมอะไรทำนองนี้นะ แต่ แต่มันมีออร่าแห่งความดีอยู่ อยู่ตรงกลางหัวใจนะ อันเนี้ยแน่ๆ ทุกคนสัมผัสได้ แต่นึกไม่ออก หรืออาจจะสงสารด้วยซ้ำว่าแบบ อืม เป็นคนดีขนาดนี้เนี่ย จะต้องถูกคนเอารัดเอาเปรียบแน่นอนเลย จะต้องมีอ่ะ มันจะต้องโดน ดู ดูว่าแบบ ดูไม่โชคโชนอ่ะ ดูจะเหมือนแบบเป็นคนที่ถูกหลอกง่ายไหม หรือว่าเป็นคนที่แบบรักคนอื่นแล้วทุ่มเท มันก็จะมีคนที่ฉวยโอกาสหรือว่า ทำให้คุณเสียใจอะ คือบางคนเขามองเหมือนคุณเปราะบางนะ ดูเป็นคนแบบ เปราะบาง อาจจะเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆก็ได้ค่ะ อ่อนโยนอะ ดูแบบ ฮู้ ถ้าไปเจออะไรหนักๆจะ จะรับมือไหวไหม เขาก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ แต่ที่มั่นใจได้อย่างหนึ่งแน่ๆ ก็คือเขารู้ว่าคุณเป็นคนดี ก็ได้แต่เหมือนแบบ อวยพรว่า เอานะ ต่อให้เขายัง คิดไม่ออกมองไม่เห็นว่าคุณจะปกป้องตัวเองได้อย่างไรอะ แต่อย่างน้อยอะ ทำดีได้ดี ทำดีมันก็จะมีความดีคุ้มครอง ปกป้องรักษาไว้ แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย หลายคนจะต้องตกใจว่าที่เห็นว่าแบ๊วหวาน เปราะบาง อ่อนโยน หรืออาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟอะ ร้องไห้ง่าย ห่วงใยคนอื่นมากมาย เห็น เห็นนิ่มๆ แต่พอมันมีเรื่องจริงๆอะ ความนิ่มเนี่ยกลายเป็นความเข้มแข็งไปเลย ข้อดี อันนึงที่เรามองก็คือเวลา เวลาคุณ คุณเจออะไรที่ปะทะคุณแรงๆ หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่บดขยี้คุณอะ มันจะไม่ทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวเอง หรือว่ามันจะไม่ทำลายตัวตนของคุณ ทำให้คุณเป็นคนแข็งกระด้างนะ มันกลับกลายเป็น ทำให้คุณเป็นคนที่มีความกล้าหาญและมีความอ่อนโยนอย่างที่ เหมือน เหมือน เหมือนไม่น่าจะอยู่ในคนคนเดียวเลยอะ เออ ไออ่อนหวานก็ใช่ แต่แบบ หืม เข้มแข็งได้ขนาดนี้เลยเหรอ จากลูกแมวกลายเป็นแบบแม่เสือสาวได้เลย ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรจำเป็นจริงๆอะ แต่คนจะ จะ จะมักจะเห็นคุณมองเป็นแบบ แมวเหมียวตัวน้อยนะ มากกว่าจะมองเห็นเป็นแบบเสือ คือหัวใจอะเป็นเสือ แต่คุณอะไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้แสดงตรงนี้ คือ คือมันเหมือนเป็นบุคลิกอันนึง แต่มันไม่ได้เป็นบุคลิกเด่นอะ บุคลิกเด่นของคุณมันจะเป็นความอ่อนหวาน เป็นความใจดี แต่มันอีกด้านนึงอะ อีกด้านนึงมันเหมือนมันต้องเจอวิกฤตอะ พอมีอีก พอมีวิกฤตเข้ามา มีอะไรเข้ามาแบบ ปะทะคุณจริงๆอะ หัวใจของราชสีห์จะขึ้นมาทันทีเลย ความเข้มแข็ง ความกล้าหาญ ความมั่นใจ แล้วก็ ความรักเนี่ยยังคงอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม ไม่ใช่แบบว่าโกรธขึ้นมาแล้วอยากจะหยุมหัวใครสักคนอยากจะฉีกตัวมันออกมาเป็นเสียงๆ ก็จะไม่เป็นอย่างนั้นนะ คือ จะไม่ใช้พลังงาน ความเข้มแข็งในการทำร้ายหรือทำร้ายคนอื่น แล้วก็จะมีความสง่างามอยู่ในตัวเอง คุณมักจะแก้ปัญหาด้วยการใช้สติปัญญามากกว่าอารมณ์ อารมณ์เนี่ย เหมือนคุณรู้จุดดีแล้วก็จุดด้อยของตัวเองนะ รู้ว่ามีความอ่อนหวานและรู้ว่าความอ่อนหวานนะเอาไปใช้ตรงไหนได้ แล้วก็ณจุดจุดไหนกับคนคนไหนกับช่วงเวลาไหนอ่ะ ก็ต้องดึงความแข็งแรงของตัวเองเข้ามาก็จะใช้เหมือนกัน เห็นแบบนี้เนี่ย เวลาที่มีปัญหาเนี่ยสู้ไม่เคยถอยเลยนะ และ จุดเด่นอีกอันนึงเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ทรยศใคร คือ สมมุติถ้าไปทำงานอะแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรจริงๆอะอารมณ์ว่าไปทำงานบริษัทเล็กๆบริษัทหนึ่งละกัน แล้วแบบบริษัทมันไปไม่รอดอะ ถึงแม้ว่าคุณจะเห็นเหตุการณ์ก่อนแล้วสามารถกระโดดออกจากเรือลำนี้ได้นะแบบทิ้งอะทิ้งหนีไปมีความสุขคนเดียวรู้แล้วไปไม่รอดแน่นอนเลย คุณจะไม่ทำตัวเช่นนั้นไอ้เรื่องหนีไปมีความสุข ไปสบายหรือการทำอะไรบางอย่างเป็นการทรยศ ความรู้สึก ความสัมพันธ์การเงิน อะไรก็ตามแต่ คุณจะไม่เลือกทางนั้นเลย ถือว่าเป็นเรื่องแบบผิดบาปสำหรับตัวเองมาก ความกตัญญูของคุณเนี่ย สำคัญอันดับหนึ่ง สำคัญมากๆจะไม่ทิ้งโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้มีพระคุณนะ จะไม่ทิ้งเขาไปก่อน แต่ถ้ามีใครมาทรยศความรู้สึกคุณอ่ะอันนั้นไม่เป็นไรแต่ตัวคุณจะไม่ไม่เป็นคนที่ทำอะไรลับหลังคนอื่นอย่างแน่นอน คือถ้าไม่ชอบก็แค่เดินออกไอ้เรื่องที่จะมาทำร้ายกันทีหลังหรือว่า เอ่อมีการกระทำอะไรบางอย่างที่ไม่ซื่ออ่ะ ไม่ไม่ใช่เส้นทางที่คุณภาคภูมิใจหรือเลือกที่จะเดินเส้นทางแบบนี้ ยกเว้นบางครั้งบางกรณีอะถ้ามันจะต้องทำเพื่อที่จะต้องเอาตัวรอดอะโกหกบ้างหรือใส่หน้ากากบ้างหรืออะไรบ้างอะคือถ้ามันต้องทำเพื่อรักษาชีวิตอันนี้จะทำแต่ถ้าทำไปแล้วแบบ เป็นการทำร้ายผู้อื่นโดยตรงอย่างตั้งใจอย่างเงี้ยไม่ทำ ไม่ทำเลยเป็นคนไม่ชอบเสแสร้งอะไม่ชอบการเสแสร้ง ไม่ชอบคนเสแสร้งแล้วก็จะไม่เป็นคนที่เสแสร้งอะไรด้วยแต่ความเสแสร้งกับความเกรงใจมันจะหมิ่นเหม่กันนิดนึงนะ คือ เป็นคนที่ถนอมน้ำใจคนอ่ะมันก็จะไม่ถึงกับเสแสร้งใช่ไหมแต่คือบางทีบางครั้งอะวัฒนธรรมของเราเรากันเนาะฝรั่งเขาก็จะเป็นอีกอย่างนึงเนาะคนไทยจะมีความแบบถนอมน้ำใจกันอะ อ่า อาหารอาจจะแบบไม่อร่อยแต่คุณจะไม่ได้บอกหูห่วยชิบหายเลยอะไรเงี้ยก็จะไม่พูดแบบให้คนทำเขาเสียน้ำใจอะไรเงี้ยอาจจะแบบเออหนูไม่ค่อยชอบหวานนะพี่อะไรอย่างเงี้ยหนูอาจจะชอบเค็มๆหน่อยอะไรทำนองนี้จะมีวิธีการพูดจะมีวิธีการการบอกถนอมจิตใจของของคนที่อยู่ด้วยหรือถ้าตัวคุณเป็นเจ้านายคนน่ะ เวลาจะสอนใครอ่ะคุณจะไม่ไปยืนชี้หน้าด่าเขาแบบ หรือแบบ ไปกดดันไปทำให้คนอื่นรู้สึกผิดอ่ะไม่ใช่ทางเลย ถ้าเป็นผู้ปกครองเวลาสอนลูกก็เหมือนกัน ก็จะไม่สอนโดยแบบกดดันเขาหรือทำให้เขารู้สึกผิดอ่ะ อืม จะ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีความทนุถนอมจิตใจคนที่อยู่รอบข้าง บางทีบางครั้งตัวเองมีปัญหาใช้ความเงียบ แบบกลัวคนอื่นเขาเสียใจไปด้วยอะไรเงี้ย บางทีคนก็จะงงๆนิดนึง เอ้า วันนี้ช็อต ช็อตไมค์เงียบเงียบไป เกิดอะไรขึ้น แต่ก็คือเป็นวิธีการที่คุณเลือกที่จะปกป้องความรู้สึกของคนอื่น มันก็จะมีมุมลักษณะแบบนี้ด้วยเหมือนกัน อืม ความอ่อนโยน ความเข้มแข็ง ความสู้ชีวิตของคุณเนี่ย ไม่น่าแปลกใจสักนิดที่ความสำเร็จจะวิ่งเข้าหาคุณอยู่เสมอ อาจจะไม่ได้เข้ามาง่าย แต่สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ที่คุณฝันไว้คุณมักจะได้มา ได้แน่ๆตั้งแต่ ตั้งแต่ความสำเร็จหรือเป้าหมายจะมาคือความสุข เช่นถ้าคุณกำลังจะสร้างครอบครัวใช่ไหม อาจจะแบบเรียนจบหางานอะไรอย่างเงี้ย เลือกทำงานที่ดี เลือกทำงานที่ได้เงิน เลือกทำงานที่มีความสุข คือบางทีมันยังความความสุขความสำเร็จของคุณมันไม่ได้ไม่ได้แบบวัดว่าแบบเออต้องทำบริษัทอันดับหนึ่งของประเทศ อันดับหนึ่งของโลก ต้องมีรถมีบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย ความสุขของคุณมันอยู่ที่ใจเลย ถ้าวันเนี้ยตื่นมาแล้วแบบมีความสุขอะ คือบางทีก็ขอแค่นั้นเลย แล้วที่เหลือมันเป็นโบนัสของชีวิตของคุณ ความใจดีของคุณอะความที่คุณมักจะห่วงใยใส่ใจความสุขของคนอื่นอยู่เสมอ มันจะดึงเรื่องราวแบบเดียวกลับมาเข้าหาตัวคุณ คือคุณคุณก็จะมีเรื่องให้คุณมีความสุขอยู่เรื่อยๆอะคุณเป็นคนที่ห่วงใยอยากให้คนอื่นมีความสุข เป็นทั้งผู้ที่ให้และรับโดยสมบูรณ์ แล้วความที่สู้ชีวิตมากๆ สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้อะมักจะได้เสมอ เราไม่แปลกใจถ้าจะได้ในเรื่องเรื่องของความรักนะ เหมือนเป็นคนที่รักคนอื่นอะคุณก็จะดึงดูดความรักที่ดีเข้ามา เรื่องงานเรื่องเงินในชีวิตเหมือนกัน มันมันใจมันได้อยู่แล้วอะมันความตั้งใจเขาอยู่ตรงนั้นอะฝีมือทุกสิ่งทุกอย่างก็ทุ่มเทขนาดนั้นนะไม่แปลกใจถ้าชีวิตของคุณจะไปได้ดีได้ดี อาจจะไม่ได้ได้เร็วเหมือนคนอื่นนะ แต่ได้แน่ๆ ได้แน่ๆ ได้ชัวร์ๆสัญชาตญาณของตัวคุณน่ะก็ดีมากๆด้วย เวลามีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นน่ะ คุณมักจะได้ทรายอะไรมาก่อน หรือแบบเหมือนรู้ตัวก่อนน่ะว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น มันก็จะทำให้ ไม่ตกใจเนาะ เช่นถ้าทำงานอะเหมือนรู้แล้วว่าอ่ะสมมุติย้อนกลับไปช่วงโควิดอะรู้แล้วอืมรายได้จะลดแน่นอนเลยก็จะไม่ตกใจรู้แล้วว่า จะต้องปรับตัวเปลี่ยน เปลี่ยนพฤติกรรมหางานเพิ่มยังไงอะไรยังไงเป็นคนที่เซนส์ค่อนข้างดีดีมากเลยแหละเซนส์ดีในเรื่องของ สติปัญญาในการ ทำงานของตัวเอง ดีในแง่ที่ สร้างมาตรฐานให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดีในแง่ที่ดูแลคนรอบข้างได้ดี เจ้านายลูกน้องลูกค้า เอาใจคนเก่ง อ่านใจคนออก บางคนเนี่ยเก่งมากขนาดว่ามองสีหน้าเนี่ยรู้แล้วนะว่า กับลูกค้าประมาณเนี้ยต้องยังไงดีแล้วก็ถ้า ถ้าจะเจอเรื่องไม่ดีก็จะมีเซนส์เหมือนกันมีเซนส์มีสาย มีอะไรเข้ามาแบบสะกิดสะกิดแบบ ไอคนนี้มันแบบ มันดีนะแต่แบบ เหมือนมีอะไรมามาสะกิดใจสักอย่างว่าแบบสังเกตดีๆเราระวังใจนิดนึงระมัดระวังนิดนึง จะเป็นจะเป็นคนที่ อ่านอ่านคนออกอ่านสีหน้าคนออก แต่จะพูดจะบอกหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะแต่เซนส์อะเซนส์น่ะรู้สึกได้ รู้สึกได้ได้กลิ่นอะอืมกลิ่นอืมคนนี้ดีกับเราแปลกๆเนาะ มันแปลกๆมันมันอยากได้อะไรสักอย่างจากเราหรือเปล่า ก็จะรู้ แต่ความรู้ของคุณไม่ได้ทำให้คุณทุกข์นะรู้แค่รู้แค่เหมือนทำให้ตัวเองเตรียมตัวตั้งหลักได้ดีแล้วก็ไม่ตกใจ แล้วในหลายๆครั้งอ่ะมันช่วยทำให้คุณ ตัดสินใจได้ เช่นถ้า อืมตังหงิดใจละไอคนนี้มาจีบมาคุยอ่ะอืมมันมันแปลกๆเนาะมันดีแต่มันแปลกๆมันก็จะทำให้คุณรู้ว่า อย่าเอาใจลงไปเล่นกับคนนี้มากเกินไปหรือว่าอย่าพึ่งอย่าอย่าพึ่งแน่ใจว่าคนนี้ดีให้ให้ระยะเวลาดูกับเขาสักหน่อย เหมือนแบบสติปัญญากับความรู้สึกของคุณอะจะทำงานคู่กัน มีความ รู้สึกอะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ได้เราก็ฟังเสียงนั้นเหมือนกัน หรือว่า จับงานงานเนี้ย เงินเดือนแลดีเลยแต่ทำไมมันแปลกๆคุณก็จะอ้าวบริษัทแอบทำอะไรหรือเปล่าการเงิน แปลกๆเราก็จะรู้ตัว รู้ตัวเพื่อที่จะทำให้คุณมีเวลา ในการหาทางออกให้กับชีวิต ความ บางทีความที่เป็นคนเซนซิทีฟกับกับความรู้สึกเยอะมันจะทำให้คุณเหนื่อยเหนื่อยได้ในบางครั้งนะเหมือนแบบรู้ไปหมดอะ รู้ไปหมดว่าคนนี้ชอบคนนั้นไม่ชอบแล้วก็ ถ้าพยายามที่จะแบบให้ให้ทุกคนถูกใจหมดอะ เหมือนเหมือนตัวเองเป็นคนแบกแบกรับทุกอย่างเอาไว้คนเดียว อาจจะต้อง พักผ่อนเยอะหน่อยอะเหมือนเป็นคนซึมซับพลังงานง่ายอะ ก็จะต้องพักผ่อนเยอะนิดนึงไม่งั้นแต่ละวันคุณจะเหนื่อยมากอะซึมซับพลังงานเยอะ แล้วยิ่งถ้าเป็นคนขี้สงสารอะวันไหนไปเจอแบบ ลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานเจอเรื่องไม่ดีอะคุณเนี่ยจะแบบ แทบจะไปเป็นฟองน้ำดูดซึมความทุกข์ของคนอื่นมาเก็บไว้เลย อารมณ์เหมือนเป็นต้นไม้เลยอะ ต้นไม้ผู้มีแต่ให้เนาะ ต้นไม้ดูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็คืนออกซิเจนให้กับเราใช่ไหมอารมณ์ประมาณนั้นอะ อารมณ์ชอบชอบดูแลคนอื่นชอบให้คนอื่น ฉะนั้นก็จะต้อง ถนอมตัวเองให้ดีๆอยากให้คนอื่นเยอะๆอยากดูแลคนอื่นเยอะๆต้องถนอมตัวเองให้ดีๆต้องรักษาระดับพลังงานให้ดีๆเพราะบางที เผลอไม่ทันระวังอะรับ อะไร dark dark มากมัน รู้กว่าจะรู้ตัวทิ้งเอา เรา down ลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ต้องค่อยๆแบบ ดึงตัวเองขึ้นด้วยเหมือนกันในขณะที่แบบเหมือนอะไรอะ รับสารพิษมาตัวเองก็ต้องล้างสารพิษออกเช่นเดียวกัน แต่ความดีย่อมตอบแทนคนดีอย่างไม่น่าสงสัย ในทุกความดีที่คุณทำอะก็มักจะ กลับมาตอบแทนคุณอยู่เสมอๆคุณเป็นคนที่ ให้คนอื่นแล้วไม่ทวงบุญคุณนะ ให้แล้วให้เลยให้แล้วไม่ค่อยไม่ค่อยมีเงื่อนไขด้วยไม่ได้รู้สึกว่า เธอต้องมีผลประโยชน์กับฉันแล้วฉันถึงจะดีดีกับเธอ ให้แล้วให้เลย เป็นคนที่ให้ คุณก็จะเจอคนที่เขาแบบสำนึกบุญคุณอะเหมือน นี่แหละเวลาไปอยู่ตรงไหนอะ ไม่ค่อยลำบากนะหรือเวลาลำบากก็จะลำบากไม่นาน ความดีมันพร้อมที่จะวิ่งกลับมาตอบแทนคุณอยู่เรื่อยๆมันอาจจะแบบไม่ได้ตอบแทนอยู่ตลอดเวลาแต่รับรองแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแบบ ตกต่ำละกันหรือว่าแบบชีวิตมันวูบลงไปอ่ะมันดิ่งลงไปอ่ะไม่นานจะมีบางสิ่งบางอย่างอ่ะดึงคุณกลับขึ้นมา คุณจะไม่ ทุกข์เศร้านานจนเกินไปอาจจะมีช่วงเวลาช่วงเวลานึงที่คุณต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างแต่ในทุกๆความผิดพลาดอ่ะ มันจะเป็นกำไรชีวิตของคุณเสมอ มันจะมีสิ่งตอบแทนอยู่ตรงนั้นน่ะทุกโจทย์ที่คุณเจอในชีวิตอะเวลาคุณแก้ได้อะมันมักจะเป็น รางวัลตอบแทนอะไรที่ยิ่งใหญ่ มากๆเช่นถ้าเอาตั้งแต่ต้นเลยแบบเกิดมาในครอบครัวปานกลางอะคุณก็จะตั้งใจเรียนได้ทุนเรียน เอ่อ ได้เรียนในสถานที่ดีๆ เห็นไหม มันเริ่มจากความทุกข์ก่อนนะ ความทุกข์จากที่เราปัจจัยน้อยอ่ะ คุณก็จะสร้างตัวเองให้แข็งแรงขึ้นมา หรือว่าถ้าเจอผู้ชายเทใช่ไหม หรือผู้หญิงเท หรือเจอคนไม่จริงใจอ่ะ ครั้งต่อไปคุณก็จะดูคนเก่งขึ้นแหละ จะรู้ละ อืม ไอลักษณะคำพูดแบบเนี้ยคุ้นๆ <laughs> ได้บทเรียนมาแล้วเหมือนเก่งขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ยิ่งเจอความทุกข์ก็จะยิ่งเก่งมากขึ้นเรื่อยๆ ความสำเร็จบางทีมันมาคู่กันข้างๆกันกับความผิดหวังนะ มันอาจจะต้องผิดหวังก่อน แล้วก็เป็นเหมือนสเต็ปที่ทำให้เราสำเร็จในเรื่องเรื่องนึงอะ บางทีไม่อยากเรียกความผิดหวังเลย บางทีมันอาจจะเป็นบทเรียนอะ มันอาจจะเป็นประตู ประตูสักบานหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าไปเรียนรู้อะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่ถนัด ไม่รู้มาก่อน มันก็ทำให้คุณได้รู้ มันก็ทำให้คุณเก่งขึ้น มันก็จะทำให้คุณได้ประโยชน์จากสิ่งสิ่งนั้น เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอะ ไม่มีสิ่งใดเลยที่เข้ามาในชีวิตแล้วแบบไม่ได้มี ไม่ได้สร้างผลประโยชน์อะไรให้กับคุณอะ ทุกเรื่องเป็นประโยชน์ เป็นปุ๋ย เป็นรางวัลให้กับชีวิตของคุณเสมอ เสมอ และมักจะยิ่งใหญ่กว่า เรื่องที่แบบไม่ค่อยได้สร้างความเดือดร้อนอะ ฟังแล้วจะดูแปลกๆนิดนึง เหมือนอารมณ์ประมาณว่า อืม ถ้าเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ถ้าเรา ถ้าคุณไม่ ไม่ค่อยสมหวังในความรัก แบบมีแฟนไปหนึ่ง สอง สาม สี่ หรือจะไม่ดีไปตลอดจะไม่ใช่นะ จะไม่เป็นลักษณะทรงนั้น จะมีจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะรู้ว่าจะมีประสบการณ์ไปเรื่อยๆ อ๋อ คนแรกอาจจะแบบ อ๋อ เราไม่รู้จักเลยเหรอว่า ความรักที่ดีเป็นแบบไหน นึกว่าแค่ความดีเราคือความรัก อ่ะ มันอาจจะเป็นบทเรียนเรื่องแรก อ่ะ รอบต่อไป เออ รักอย่างรักกับความดีเฉยๆ เอ้า ก็ยังไม่พอหรอ มันต้องมีความเสียสละอะไรทำนองเนี้ย มันจะเป็นสเต็ปที่ทำให้ชีวิตของคุณอะเติบโต แล้วก็มีความสมบูรณ์มากขึ้น เรามองว่าในภายภาคหน้าคุณจะเจ็บน้อยลง คุณจะมีความเข้าใจโลกมากขึ้น แล้วก็จะฟังเสียงของหัวใจตัวเองได้ดี การฟังเสียงของหัวใจมันจะทำให้ช่วงเวลาที่เจ็บอะไม่เยินเยอะไม่นานจนเกินไป มันตัดใจได้เร็วอะไม่อ้อยอิง ไม่งง ไม่สงสัย อืม มีความชำนาญแล้วไง <laughs> เจ็บ เจ็บจนชำนาญนะคะ เจอเรื่องนี้บ่อย เป็น professional เรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วความดีอย่างที่บอกว่าไม่ต้องกังวลใจเลยว่า ไปอยู่ตรงไหนแล้วจะลำบากอะ ลำบากก็ลำบากไม่นาน แล้ว ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีอะไรทำลายคุณได้ด้วยซ้ำนะจะนับจากจุดๆนี้นะ คือมองได้เลยว่าคุณเนี่ยจะเจอความเจ็บระดับที่ว่าใครหลายคนไม่เคยเจอ เจอเรื่องหนักๆ แต่พอเจอเรื่องหนักก็เก่งกว่าคนอื่นไง เก่งกว่าคนอื่นเอาตัวรอดได้ดี ความเข้มแข็งก็มากกว่าคนอื่นเขา ความมานะก็มากกว่าคนอื่นเขา ความสำเร็จก็จะยิ่งใหญ่มากกว่าคนอื่นเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย